สวัสดีครับ สวัสดีแฟนผีทุกท่านเลยนะครับ ยามเช้าแบบนี้มาพบกันอีกครั้งกับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ สรุปข่าวแมนยูประจำวันที่ 7 พฤศจิกายนครับ เรามาติดตามข่าวสารรอบวันกัน รวมไปถึงการพรีวิวด้วยนะครับค่ำคืนนี้แมนยูจะลงเตะพรีเมียร์ลีกนัดที่ 8 พบกับเอเวอร์ตันครับบิ๊กแมตช์ที่อาจจะส่งผลกระทบ อาจจะตัดสินชะตาชีวิตของโซชาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาพรีวิวกันความพร้อมความฟิตเป็นอย่างไรบ้างนะฮะก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมครับอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะครับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูปุ่มข้างล่างสักปุ่มหนึ่งสีแดงๆกดให้หน่อยนะฮะแล้วก็ฝากกระเบนเหน็บด้วยนะครับผมใครปวดหลังปวดเข่าปวดเอวต้องการยาคลายกล้ามเนื้อติดต่อไปสั่งซื้อกระเบนเหน็บได้เลยนะครับช่องทางในภาพมี Facebook มี LINE แอดและเบอร์โทรศัพท์นะครับอยู่กับเราทุกคลิปเลยน่ารักมากๆกระเบนเหน็บนะฮะ ก็มาเปิดหัวด้วยคำพูดของเดวิดมอยส์นะครับอดีตหัวเรือคนเก่าของแมนยูไนเต็ดครับที่พูดถึงตำแหน่งกุนซือของทีมท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าโอ้โหโซชาอาจจะโดนปลดหากแพ้ในเกมกับเอฟเวอร์ตันคืนนี้นะครับมอยส์เนี่ยเกี่ยวข้องกับเกมนี้ยังไงนะฮะก็เป็นอดีตกุนซือของเอฟเวอร์ตันเป็นอดีตกุนซือของแมนยูและก็เป็นอดีตกุนซือของแมนยูที่โดนปลดหลังแพ้เอเวอร์ตันทีมเก่านะครับโอ้โหเป็น ironic ที่สื่อต่างประเทศเขาก็ล้อกันมาตลอดนะฮะมอยส์ก็พูดในทำนองที่ว่าเขาเนี่ยรู้ดีกว่าใครเลยแหละว่ามันยากขนาดไหนในการเป็นกุนซือของทีมใหญ่อย่างแมนยูนะครับ เขาบอกว่าผู้จัดการทีมทุกคนเนี่ยต่างมีความกดดันกันทั้งนั้นแหละแต่กับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันจะมีแรงกดดันมากกว่าทีมอื่นในโลกใบนี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่พ่วงมากับงานตั้งแต่แรกเลยนะถ้าคุณรับงานที่แมนยูแล้วเนี่ยโอ้โหความกดดันเนี่ยมันติดมาด้วยเลยเรารู้กันดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราชนะได้ไม่เยอะพอนะฮะอันนี้คือพูดสั้นๆแต่กระทบ ไปถึงโซชาแน่นอนครับโอ้ถ้าเกิดชนะเนี่ยโอ้สบายตัวไปแต่ถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาเนี่ยรอรับแรงกระแทกจากทั่วโลกได้เลยนะครับโซชาก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ ต้องบอกว่าตอนนี้สื่อ หลายๆที่ก็เขียนข่าว ปลดโซชาแบบสนุกสนานกันมากเลยนะครับโดยที่ล่าสุดก็มีรายงานว่านอกจากมาริซิโอ โปเชตติโน่แล้วเนี่ยแมนยูก็แอบวางตัวจูเลียน นาเกลส์มันนะครับกุนซือไฟแรงของไลป์ซิกไว้เป็นอีกหนึ่งคนใน list เช่นเดียวกันนะครับเป็นตัวเลือกสำรองเอาไว้โดยสื่อที่เล่นข่าวนี้ก็คือ ESPN นะครับต้องกรองกันหน่อยเป็นสื่อจากสหรัฐอเมริกานะครับ โดยตอนนี้ครับจุดสนใจก็คือแต้มในตารางของแมนยูนั่นเองหลังจากที่แพ้คาบ้านมา3เกมนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมามีแพ้คริสตัลพาเลซตั้งแต่นัดแรกมีแพ้สเปอร์ย่อยยับ 1-6 แถมมาแพ้อาร์เซนอลอีกนะครับทำให้แต้มของแมนยูตอนนี้อยู่อันดับ15ของตารางแล้วถ้าเกิดแพ้สุดสัปดาห์นี้อีกนะครับร่วงอันดับ17ทันทีจะกลายเป็นทีมท้ายตารางไปโดยปริยายนะครับซึ่งแน่นอนว่าที่มาของพอชกับนาเกลส์มันในการมามีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเนี่ยก็เพราะว่า มาเขาสองคนเนี่ยเล่นบอลเกมบุกจัดจ้านเร้าใจ แล้วก็ให้โอกาสเด็กๆดาวรุ่งในการขึ้นมาเป็นตัวจริงค่อนข้างบ่อยนะฮะก็เหมือนเป็นทีมที่ให้โอกาสกับเยาวชน ก็แน่นอนครับว่าตรงกับสไตล์การเล่นของแมนยูในอดีตเป๊ะๆเลยนะครับก็เลยจับข่าวมาโยงกันได้ สื่อยังแถมบทสัมภาษณ์ชวนจิ้นของนาเกลส์มันมาให้อีกนะครับผมก็คือก่อนที่เขาจะพาทีมมาลงสนามในโอลด์แทรฟฟอร์ดเกม UCL เนอะถึงแม้ว่าจะแพ้ไป 0-5 เนี่ยแต่เจ้าตัวก็บอกก่อนเกมบอกว่า ผมไม่เคยมาที่นี่เลยมันคงจะเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆผมดูเกมที่แข่งกันในโรงละครแห่งความฝันผ่านโทรทัศน์อยู่บ่อยๆและตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่นี่ด้วยตัวเองแล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่ fantastic มากๆสุดยอดมากๆเลยนะก็ชวนจิ้นกันไปนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นการพยายามโหนกระแสของสื่อต่างประเทศมากกว่านะครับเพราะว่าข่าวปลดโซชาข่าวแมนยูเนี่ยมันขายได้นะ เชื่อนะว่าถึงจะแพ้เอเวอร์ตันในคืนนี้สมมุตินะแย่สุดนะแพ้เอเวอร์ตันนะครับบอร์ดก็น่าจะยังเลือกไม่ปลดโซชาอยู่ดีนะครับเพราะถ้าเกิดจะปลดเนี่ยผมว่าปลดไปนานแล้วแหละนะครับปีที่แล้วเนี่ยฟอร์มมันก็แกว่งๆแบบนี้แต่ก็มาฮึดช่วงท้ายจนจบอันดับ3ได้เฉยเลย นะฮะก็เลยยังคิดว่าบอร์ดน่าจะยังให้โอกาสกับโซชาอยู่ก็คือลงทุนกับเขาไปเยอะนะครับซื้อคนนู้นคนนี้ให้ แต่จะมาปลดกลางคันกลางฤดูกาลแบบนี้ก็ยังไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาใหม่จะทำได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่านะฮะ ขณะเดียวกันครับใน press conference ครั้งล่าสุดนะครับเมื่อคืนนี้โซชาให้สัมภาษณ์เอาไว้กับสื่อเหมือนกันเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองนะครับในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยนักข่าวก็ถามว่าโซชาหวังที่จะประสบความสำเร็จกับแมนยูหรือเปล่านะฮะคำถามแบบ <laughs> ไม่ต้องถามก็รู้คำตอบอยู่แล้วว่าจะตอบว่าไงนะครับโซชาก็ตอบว่าอยากสิทำไมจะไม่อยากล่ะ ถ้าผมไม่เชื่อมั่นในตัวเองไม่เชื่อมั่นในทีมสตาฟโค้ชของผมไม่เชื่อมั่นในนักเตะของผมแล้วใครจะเชื่อล่ะนะฮะ ผมไม่มานั่งมองผลการแข่งขันนัด2นัดแล้วปล่อยตัวเองให้พังเป็นบ้านกระดาษหรอกนะ มันก็อาจจะมีสะดุดบ้างแหละฟอร์มของนักเตะเนี่ยแต่กับเรื่องที่เรายิงไม่ได้มาในเกม2เกมล่าสุดที่ผ่านมามันก็ถูกจับโยงไปนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดซึ่งมันก็มีหลายๆอย่างที่เราก็ได้เห็นจากเกมเหล่านั้นนะครับจากเกมที่เราเสมอเชลซี 0-0 จากเกมที่แพ้อาร์เซนอล 0-1 มันเพิ่งจะไม่นานมานี้เองนะที่เราชนะมาได้ทั้งไลป์ซิกและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงฟุตบอลมันก็แบบนี้แหละมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดานั่นคือสิ่งที่มันก็เป็นอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติธรรมชาติผมแค่ต้องเชื่อมั่นในตัวเองและก็เชื่อในนักเตะของผม จากที่ผมเห็นในตัวเด็กๆของทีมของเราเนี่ยนะคือพวกเขาเนี่ยโฟกัสมากๆตั้งแต่เรากลับมา และเราก็ตั้งใจที่จะโชว์ผลงานให้เต็มที่ คุณไม่จำเป็นต้อง happy อะไรมากมายนะเพื่อจะคิดบวก เมื่อเราเจอกับวันที่แย่เนี่ยมันก็จะมีวันที่ดีตามมาเสมอนั่นแหละผมรู้จักนักเตะของผมดีและเชื่อใจว่าพวกเขาเนี่ยจะกลับมาสู้เพื่อทีมได้เต็มที่จริงๆแน่นอนว่ามันมีความกดดันเกิดขึ้นและก็มีความคาดหวังในตัวของพวกเราเสมอคุณกลายเป็นยอดโค้ชเมื่อทีมชนะแต่คุณจะกลายเป็นโค้ชห่วยเมื่อทีมแพ้ แต่เผลอๆแป๊บๆผลการแข่งขันเกมล่าสุดมันก็กลายเป็นอดีตไปซะแล้วและตอนนี้เราแค่ต้องไปที่กูดิสันพาร์คด้วยความคิดเชิงบวกเท่านั้นเองนะครับโซชาก็มั่นใจว่าจะกู้ฟอร์มให้ได้ตอนนี้แค่ต้องโฟกัสกับเกมถัดไปคิดแง่บวกคิดให้ดีอย่าไปจมปลักกับเกมล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตความพร้อมในเกมคืนนี้กันหน่อยนะครับแมนยูเอเวอร์ตันนะฮะ กูดิสันพาร์คนะครับคืนนี้เล่นนอกบ้านเกมนี้ดีมากเลยเพราะว่าเตะกันทุ่มครึ่งไม่ต้องตาห้อยรอดูดึกๆอีกแล้วนะฮะ ข่าวดีก็คืออเล็กซ์เตลิสครับหายป่วยจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วนะครับผมเย่และกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมได้ตามปกตินะครับเพราะว่าแกจริงๆแกไม่มีอาการเลยครับปกติเลยไม่ได้ป่วยไม่ได้เจ็บตัวอะไรแต่อย่างใดแค่ว่าผลตรวจตอนนั้นไม่เป็นบวกนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นลบแล้วจ้า นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่กลับมาได้แค่ต้องรอเช็คนะว่าฟิตพอในการลงสนามเลยหรือเปล่านะครับ แล้วก็คนอื่นๆนะครับโซชายืนยันว่าไม่มีใครเจ็บเพิ่มเติมเลยจากเกมกับอิสตันบูลนะครับทุกคนพร้อม ขุมกำลังชุดเดิมยังลงสนามได้ทุกคนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเจสซี่ลินการ์ดก็กลับมาซ้อมได้แล้วแค่ว่าอาจจะยังไม่ฟิตเต็มถัง ส่วนคนที่เจ็บลงสนามไม่ได้ก็คือฟิลโจนส์กับเอริกไบยี่เช่นเคยนะฮะ ฝั่งของเอเวอร์ตันครับกุนซือคาร์โลเชลตินะฮะก็ย้ำไปเมื่อวานนี้ ทีมของเขาเนี่ยได้เปรียบแมนยูจุดหนึ่งก็คือความฟิตนะครับเพราะว่าพักมา1สัปดาห์เต็มๆแต่แมนยูเนี่ยเพิ่งไปแข่งบอลยุโรปมาเมื่อกลางสัปดาห์นะครับก็จะเป็นจุดด้อยที่ น่าจะ เป็นข้อเสียเปรียบของแมนยูในเกมคืนนี้มันพักน้อยจริงๆนะครับไม่ถึง3วันเองนะครับ นักเตะที่หมดสิทธิ์ลงสนามก็คือริชาร์ลิซอนครับติดโทษแบนมาจากเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับไปเสียบใส่เตียโก อัลกันตาร่าก็โดนใบแดงไป3เกมนะฮะตอนนี้ก็เป็นการโดนแบนนัดสุดท้ายลงสนามไม่ได้นะครับแต่ที่โชคดีก็คือเนี่ยครับลูกาดีนพร้อมลงสนามเพราะว่าอุทธรณ์โทษแบนจาก3เกมเหลือแค่เกมเดียวได้นะครับก็เป็นแบ็กซ้ายตัวจริงได้แน่นอนในเกมนี้ส่วนฮาเมสโรดริเกสครับตัวปั้นเกม ที่ฟอร์มดีมากๆก็น่าจะฟิตทันครับอาจจะเจ็บตัวมาจากเกมล่าสุดแต่ว่าก็พักมาแล้วนะครับอันเช่พักเต็มๆมาพร้อมลงสนามกับแมนยูเลยนะฮะ ก็จะเป็นขุมกำลังที่ค่อนข้างพร้อมสำหรับเอเวอร์ตัน เกรดน่าสนใจนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยไม่แพ้แมนยูมาแล้ว3เกมติดนะครับชนะ1เสมอ2แต่แมนยูก็เป็นทีมที่ชนะเอเวอร์ตันได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเหมือนกันครับคือแมนยูมักจะถูกโฉลกเวลาเจอกับทอฟฟี่สีน้ำเงินนะฮะนั่นก็คือชนะมา36เกมนะครับแต่มันคืออดีตที่เรามักจะข่มนะฮะแต่ตอนนี้เอเวอร์ตันเริ่มตีตัวเองขึ้นมาเป็นทีมระดับท็อปได้ดีขึ้นนะครับ มาคัส แรชฟอร์ดครับมีส่วนร่วมกับ6ประตูใน4เกมหลังสุดที่แมนยูไปยิงนอกบ้านนะครับก็คือยิงไป3แอสซิสต์ไป3ฟอร์มดีมากๆกับการเล่นนอกถิ่นนะฮะ ไปดู line-up ของ WhoScored กันหน่อยครับว่าจะมารูปแบบประมาณไหน เอเวอร์ตันครับเจ้าบ้านน่าจะ 4-3-2-1 นะฮะแผน Christmas Tree ผู้รักษาประตูเป็นจอห์นนี่พิกฟอร์ดครับเกมล่าสุดไม่ได้ลงเกมนี้น่าจะเป็นตัวจริงได้กองหลังมีลูกาดีนครับมี ทางด้านของ ไมเคิลคีนนะครับอดีตเด็กเก่าของแมนยูเป็นเซนเตอร์เยอรี่มิน่าครับยืนคู่กันส่วนฝั่งขวาเป็นเชมุสโคแมนนี่ก็คือ4ตัวหลักที่ เล่นดีมาตลอดครับเป็นตัวหลักของอันเช่อยู่แล้วตรงกลางครับมีโกเมสอัลลันและก็ดูกูเร่โอ้โหฟิตมากๆ3ตัวกลางนี้โคตรแน่นเลยนะครับแล้วก็แนวรุกมีซิกูซันมีฮาเมสโรดริเกสแล้วก็คาเวิร์ดเลวิน คือถ้าเกิด ริชาร์ลิซอนฟิตเขาหมายถึงว่าถ้าเกิดริชาร์ลิซอนมีสิทธิ์ลงสนามนะครับไม่โดนแบนเนี่ยเขาคงมาเล่นแผน 4-2-3-1 นะฮะแต่ว่าริชาร์ลิซอนลงไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนมาเล่นเป็นคริสต์มาสทรี ส่วนแมนยูครับฮูสกอร์คาดนะว่าจะเป็น 4-2-3-1 ครับเป็น DKR เฝ้าเสากองหลังเป็นวานวิซาก้าลินเดเลฟแม็กควายลุคชอตรงกลางแมคโทมิเน่กับเฟร็ดนะครับเอามาบดบี้กับกองกลางของเอเวอร์ตันส่วนแนวรุกเป็นกรีนวูดครับแฟร์นันส์แรชฟอร์ดแล้วก็มาร์เซียล ลงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโดนแบนมา3เกมเกมนี้ต้องลงแล้วแหละเป็นตัวจริงหน่อยนะครับสำรองก็มีคาวานี่และอิกาโลนะครับ backup ให้ นะครับอันนี้คือตัวเจ็บนะฮะ จริงๆเขาให้เชมุสโคแมนพวกนี้ดาวฟูอยู่แต่คาดว่าน่าจะลงสนามได้แหละนะครับผมส่วนแมนยูก็ ไบยี่ไม่พร้อมเจลิสเพิ่งจะกลับมาลินเดเลิฟมีอาการเจ็บแผ่นหลังนิดหน่อยนะครับลินการ์ดก็รอเช็คฟิต นะครับผมฮูสกอร์ให้มาเท่าไหร่เนี่ย 2-1 เอเวอร์ตันชนะนะฮะ ก็มาฟันธงกันหน่อยนะครับคิดเห็นยังไงบ้างก็พิมพ์มาบอกในคอมเมนต์กันได้ คือสำหรับผมแล้ว ทายยากว่ะเกมนี้ไม่ออกได้หลายหน้านะครับเอเวอร์ตันแพ้ในบ้านแค่นัดเดียวนะครับจาก15เกมหลังสุด แถมได้ตัวหลักฟอร์มดีกลับมา2คนก็คือฮาเมสแล้วก็ลูคัสดีน บอกได้เลยว่าเกมนี้โคตรยากแน่นอนครับยากมากๆเลยแหละอันเช่ก็ ชื่อชั้นผลงานดีกว่าโซชานะฮะใจหนึ่งก็คิดว่าแมนยู อาจจะแพ้ได้ อาจจะแพ้ได้เลยแหละนะครับเกมนี้ในการไปเยือนแต่อีกใจก็เชื่อนะว่าโหมันแพ้มันสลุดมาหลายเกมแล้วลูปชนะของโซชา น่าจะต้องกลับมาแล้วแหละนะครับในเกมนี้อาจจะมีแรงฮึดเกิดขึ้นสถิติการเล่นนอกบ้านก็โอเคอยู่ ถ้า <laughs> ไม่นับเกมล่าสุดนะครับอาจจะไม่แพ้ก็ได้นะครับเอาเป็นว่าน่าจะเสมอแล้วกันให้ไปเสมอไปก่อนแล้วครับให้ 1-1 ครับแต่คิดว่าถึงยันเสมอได้ก็น่าจะยังมีกระแสข่าวปลดโซชาตามอีกแง่มๆนะครับคือต้องชนะถึงจะรอดจากกระแสข่าวถ้าเกิดเสมอเนี่ยโดนอีกแน่นอนนะฮะอ่ะคิดเห็นยังไงพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์นะครับผมส่วนผมให้ 1-1 ไปนะครับผมนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูประจำวันหยุดวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยกด subscribe ไปกันนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ก็ดีนะครับรวมไปถึงทางด้านของเพจ Instagram มีหมดติดตามกันได้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน หลังเกมนะครับน่าจะมีการเก็บ5ประเด็นร้อนมาฝากกันถ้าเกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ